โยมเป็นไงบ้าง ดี เห็นตัณหาไหมที่มันคอยจะมาเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ มันจะคอยมากวนนะไม่ทำให้เห็นการเกิดดับของจิต เห็นก่อน ฮะ ไม่เห็นนะ ถ้าจิตมัน เกิดดับบ่อยๆเข้าเนี่ยตัณหามันมาครอบงำไม่ได้ แต่ว่าถ้าไม่เห็นการเกิดดับของจิตเนี่ยตัณหามันครอบงำอยู่ครอบงำแล้วก็เวลาจิตเราเขวไปเนี่ยตัณหามันก็จะทำให้เราเซ โกรธเกลียดรักโลภหลงไปแต่ถ้าเราเห็นตัณหาจิตเกิดดับตัณหาเกิดดับ เวลาเกิด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เข้ามาทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหลับและตื่นเนี่ยเราก็จะไม่เขวไปไม่เขวไปตัณหามันก็กระตุ้นเร่งเร้าผลักดันเราไม่ได้ทำให้เราไม่เสียสติและขาดสมาธินะ ก็เฝ้าดูจิตนี่แหละนะเราเฝ้าดูจิตทั้งวันและคืน ทุกครั้งที่เราเฝ้าดูจิตเนี่ยเราไม่คิดอะไร เมื่อจิตมันเกิดดับนะมันไม่สะสมเป็นความ หลงอยู่ในสมองเราเนี่ยเวลาอดีตปัจจุบันอนาคตมันก็จะไม่มากวนใจเรานะธรรมารมณ์ อารมณ์ที่เป็นตัณหารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่แหละ ถ้ามันเข้ามากวนเราเราก็ต้องยิ่งเฝ้าดูจิตอยู่นิ่งๆเงียบๆเฉยๆจนมันเกิดดับ นะเพราะว่ามันจะทนความเป็นอนิจจังทนความเป็นทุกขังไม่ได้มันจะต้องเกิดดับแล้วเกิดดับปุ๊บเราก็ หายสงสัยสิ่งที่ค้างคาอยู่ในจิตเรามันก็จะคลายออกไปด้วย มันก็จะวางตัวมันเองด้วยนะเราก็แค่ว่าเฝ้าตามดูจิตไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละนะ ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดีสดชื่นดี
สดชื่นดี เฝ้าตามดูจิตตลอดเวลาเนาะเฝ้าดูไปเรื่อยถ้าเราเฝ้าดูจิตตลอดเวลาเนี่ย จะทำให้เราไม่ประมาทเกิดการสำรวม อยู่ตลอดเวลาคำว่าสำรวมและไม่ประมาทหมายถึงว่าเรามีการ เฝ้าดูจิตอยู่ตลอดเวลา และไม่ประมาทก็หมายความว่าตัณหามันจะมาครอบงำและตอกย้ำเราไม่ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เฝ้าตามดูจิตมันก็เป็นปานประมาทเวลาเกิดผัสสะ ผิดหูผิดตาผิดใจขึ้นมาตัณหาเกิดมันก็จะแทรกตัณหาแทรกปุ๊บมันเกิดอารมณ์ รุนแรงรักโลภโกรธหลงอารมณ์หลงขึ้นมาหรือว่าเสียอารมณ์เสียความรู้สึกไปเลยเสียสมาธิขาดสติไปเลยซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากการที่เราไม่ได้เฝ้าดูจิตทั้งหมด ถ้าเราต้องเฝ้าดูจิตดีๆเนาะมันจะได้คลายเร็ว คลายบ่อยและคลายง่าย ถ้าเราไม่เฝ้าเนี่ยมันคลายยากมากตัณหาความมันจะคลายมันก็ทำให้เราเสียสมาธิขาดสติหรือว่าเสียใจคิดมากฟุ้งซ่านทุกข์ไปแล้ว ซึ่งอันนั้นเกิดจากความที่เราไม่สำรวมและประมาท ลืม เฝ้าตามดูจิต คือเราลืมเราเพลินอยู่กับ การใช้ชีวิตแต่ละวันแต่ละวันการงาน เพราะนั้นจึงให้เราละความเพลินละนันทิคือความเพลินให้กลับมาเฝ้าตามดูจิต นะเขาเรียกว่าการเฝ้าตามดูจิต ละความเพลินเพื่อที่จะให้เราไม่หลงเวลาเจอการกระทบแค่นั้นเนาะจะได้เลิกหลง ของโยมเป็นไงบ้าง
สบายดี
บายดีเฝ้าตามดูจิตดีก่อน
เจ้า วอกแวกอยู่ สบายดีค่ะ
ก็ต้องเฝ้าดูไปเรื่อยๆเนาะเฝ้าดูจนเป็นนิสัยอ่ะทีหลังเราจะนอนจะนั่งจะยืนจะเดินไปไหนมาไหนเราก็ เฝ้าดูตลอดเหมือนเราห่วงลูกตัวน้อยๆที่เพิ่งเกิดนั่นน่ะต้องมากกว่านั้นอีกนะลูกน้อยที่เพิ่งเกิดเนี่ยเรายังเฝ้าดูตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าจิตของเราเนี่ยมัน อ่อนไหวกว่านั้นอีกนะมันหมายถึงว่าถ้าเราไม่เฝ้าดูเนี่ยตัณหามันครอบงำเลย มันอันตรายกว่าการที่เรามีลูกเล็กๆเด็กๆเล็กๆแล้วเราไม่ได้ดูอีกนะ เพราะว่าจิตเนี่ยถูกกระทบกระทั่งง่าย นะถ้าเราต้องเฝ้าดูนะเฝ้าดูตามรักษาจิตเราตลอดเวลา เฝ้าดูจิตไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นความเคยชินจนทีหลังเป็นเอง นะเรารู้สึกว่าจะได้ยินอะไรได้เห็นอะไรได้รู้อะไรได้อ่านได้เขียนอะไรแล้วรู้สึกว่าสัมผัสนั้นมันเป็นสัมผัสที่พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบเนี่ย เราก็ได้วางทัน มันได้ว่างทันได้คลายทันไม่อย่างนั้นแล้วกว่าจะวางนะเราก็ยึดติดกันแล้วนะกว่าจะว่างเราก็วุ่นวายซะแล้วกว่าจะสงบเราก็ฟุ้งซ่านซะแล้วอันนี้นั่นแสดงว่าเราลืม เฝ้าตามรักษาจิตเราหมดแต่เพลิดเพลินเวลาเกิดการผัสสะขึ้นมา เราก็งงสงสัยขึ้นมานะก็เกิดการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีหลังมันก็จะช้าเขาเรียกว่าทุกที่มีมันก็เพิ่มทุกที่เกิดก็เกิดอีกนะ แต่ถ้าเราเฝ้าตามดูจิตทุกที่มีก็ดับทุกที่เกิดก็จะไม่เกิดเนาะ มันจะเป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีนะเฝ้าตามดูจิตได้ก็
ครับผม
รู้สึกอยู่นะรู้สึกอยู่ภายในอธิโสบริเวณปิดเรารู้สึกไปเรื่อยจนมันใสมันสะอาดสว่างเมื่อมันใสสะอาดสว่างแล้วเวลาสิ่งที่เป็นของขุ่นมัว อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นกิเลสตัณหาเนี่ยเราจะเข้ามาครอบงำปุ๊บ เราก็คลายออกทันโดยการยิ่งเฝ้าดูแล้วมันจะเข้ามาครอบงำเราก็เฝ้าดูมันเฉยๆเลยตาต่อตาดูเข้าไปดูจิตไปเรื่อยๆจนจิตมันดับเกิดดับเกิดดับแล้วตัณหาเข้ามาเข้าปุ๊บมันก็เกิดดับมันไม่สามารถมาค้างอยู่ได้แต่ถ้าไม่ดูจิตนะจิตมันค้างเขาเรียกสัญญาสัญญาเวทนา สัญญาเวทนาค้างตัณหาก็แทรกได้ตลอดเลยเวทนาเป็นเหตุเกิดตัณหาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาคือมีเชื้ออยู่แล้วอะตัณหามาปุ๊บมันก็ตูมเลยติดเลยราคะโทสะโมหะโลภะ นะอุปทานมานะทิฏฐิอวิชชาอะไรมันมาลุมเราเลย เพราะว่าเรามีเชื้อคือสัญญาเวทนาแต่ถ้าเราเฝ้าดูมันจะเกิดดับเป็นสัญญานิโรธ แต่ถ้าเราไม่เฝ้าดับมันสัญญามันไม่นิโรธตัณหาก็นิโรธไม่ได้ นะถ้าเราต้องเฝ้าดูให้เห็นสัญญาเวทนารู้ว่าเนี่ยสัญญาเวทนามันเกิดดับปุ๊บเดี๋ยวตัณหาก็นิโรธด้วย แต่ถ้าสัญญาเวทนาไม่ดับตัณหาก็ไม่ดับสัญญากับตัณหามันก็วนอยู่นั่นแหละ เกิดทุกข์ตัณหาทุกข์ตัณหาตัณหาทุกข์มันสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยจนเราไม่เป็นตัวของตัวเอง ท่านก็เลยให้เรากลับมาเฝ้าดูจิตเพื่อจะได้เห็นสัญญาต่างๆที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบัน รูปสัญญานามสัญญานี่แหละอดีตอนาคตปัจจุบันเป็นสัญญานิโรธนะเป็นตัณหานิโรธพร้อมกันเนาะ ยังเป็นไงบ้าง
รู้สึก
สบายดีเนาะ ก็เห็นสัญญาเวทนาไหมล่ะสัญญาสุขทุกข์ชอบไม่ชอบพอใจเนี่ยสัญญามันจะเกิด เราต้องเฝ้าดูจิตด้วยสัญญาเวทนามันดับ ถ้าเราไม่เฝ้าดูจิตสัญญาเวทนามันจะค้างอยู่ในสมองเล็กสมองใหญ่เราท้ายทอยเรานี่แหละแล้วเดี๋ยวมันจะมาปรุงแต่งเป็นปัญหาก็แทรกทันทีเรามาคิดพูดทำเนาะ เราก็เลยต้องกลับมา เฝ้าตามดูจิตเพื่อสัญญาเวทนาดับ เนาะตัณหาจะได้นิโรธไม่อย่างนั้นแล้วตัณหามันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทันทีเขาบอกว่าตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะว่าไม่ได้สัญญาเวทนาไม่ดับมันก็เลยเป็นเหตุ แต่ถ้าบอกว่าไฟเป็นเหตุให้เกิดการเผาไหม้แต่ถ้าไม่มีเชื้อไฟก็ไหม้อะไรไม่ได้เชื้อก็คือสัญญาเวทนานี่นะเนาะ ของโยมเป็นไงบ้าง
นั่นแหละสบายดีเจ้าค่ะ หายใจโล่งดีไม่ได้กังวลอย่างแหละ วางใจ
ก็ให้เฝ้าดูจิตไปเรื่อยๆนะเฝ้าดูเห็นจนเห็นสัญญาเวทนาสัญญาที่เป็นสุขทุกข์ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ดีใจเสียใจชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจความคุ้นเคยที่เราเคยเป็นมาแหละไอ้ตัวชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจยินดียินร้ายนั่นเนาะความเพลินในอารมณ์ต่างๆ ถ้าสัญญาเวทนานี้เราไม่ได้เฝ้าตามดูจิตมันไม่ดับมันจะค้างมันจะเข้ามาปุ๊บรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสัญญารูปสัญญาเสียงสัญญากลิ่นสัญญารสสัญญาสัมผัสสัญญาธรรมารมณ์มันจะเข้าไปในจิตเราปุ๊บมันจะเข้าไปทางทะลุออกข้างหลังเราเนี่ยขึ้นไปท้ายทอยและสะสมไว้ในสมองและก็สมองใหญ่มันไม่คลายออกจะสื่อวิญญาณมันไม่ส่งออกทางหัวคิ้วเราอะถ้าเราเฝ้าดูเนี่ยมันจะส่งออกสัญญาเวทนานั้นจะดับส่งออกไปดับไปดับไปดับไปสิ้นไปเสื่อมไปหมดไปหายไปมันก็ไม่ค้าง ตัณหาเข้ามาแทรกไม่ได้ตัณหาก็อยู่ภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันปรุงแต่งตัวมันเองไม่ได้มันก็คลายตัวมันเองมันก็ดับมันก็วางก็ว่างก็สว่างสงบในจิตเรา สติปัญญาเราก็ใสสว่างดี ฉะนั้นให้เราต้องดูตัวนี้แหละสัญญาเวทนาเฝ้าดูจิตด้วยสัญญาเวทนามันดับ ถ้าไม่เฝ้ามันเกิดเกิดแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะตัณหาเข้ามาแทรกตัณหามันตัวทุกข์นะตัวเชื้อทุกข์เข้ามาก็ตูมเลยท่านเราก็เลยดับสัญญาเวทนาโดยการเฝ้าตามดูจิต เฝ้าตามดูจิตปุ๊บสัญญาเวทนาดับตัณหาก็นิโรธเลยพร้อมกัน นะเราก็ทุกที่มีก็ดับไปทุกที่เกิดก็ไม่เกิด ทุกที่มีก็ดับไปก็หมายความว่าเราได้สำรวมแล้วทุกที่จะเกิดก็ไม่เกิดหมายความว่าเราไม่ประมาทแล้วหรือว่าทุกที่มีมันดับไปเราไม่ประมาทแล้วทุกที่เกิดไม่เกิดก็เพราะเราสำรวมแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้ ละความประมาท ทุกที่มีก็เกิดทุกที่เกิดก็เกิดอีกนี่เป็นเพราะเราประมาทและไม่สำรวมคือไม่ได้เฝ้าดูจิตนะไม่ได้สำรวมจิตไม่ได้เฝ้าดูจิตไม่ได้ตามดูจิต มันก็เลยเกิดการสะสมสัญญาเวทนาตัณหาเกิดง่ายชอบง่ายชังง่ายเกลียดง่ายพอใจง่ายไม่พอใจง่าย ก็เรียกเป็นคนอารมณ์อ่อนไหวใจอ่อนแอแล้วเราก็เลยกลับมาเฝ้าตามดูจิตเพื่อได้สัญญาเวทนามันดับแล้วตัณหาก็นิโรธเมื่อมันดับแล้วมันก็หลุดพ้น หลุดพ้นจากความติดขัดข้องคาเนาะไม่ได้คลี่คลายผ่อนคลายไปก็จะว่านิพพานก็นิพพานจะว่านิโรธก็นิโรธจะว่ามันหมดทุกข์ก็หมดทุกข์เพราะเราอยู่ได้แต่ละวันแต่ละเวลา ถ้าวันนี้เราไม่มีทุกข์มันก็เป็นนิสัยให้เราพรุ่งนี้ได้ฝึกฝนว่าเราเคยผ่านมาแล้วว่าวันนี้เราไม่ทุกข์ หรือว่าเราทุกข์เพราะว่าเราประมาทเราไม่สำรวมเราไม่ได้เฝ้าตามดูจิตเราก็ทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์อะไรนักหนา เราก็กลับมาเฝ้าตามดูจิตจะได้เลิกทุกข์ทุกข์น้อยลงจนไม่มีทุกข์อยู่ไปใช้ชีวิตไปมันก็ไม่มีทุกข์ก็อยู่ได้นะอยู่ได้สติปัญญาอยู่ได้บุญนี่แหละ แต่ถ้าเรามีทุกข์มันมีกรรมแทรกอยู่ตลอดเวลามีตัณหาแทรกก็จะมีกรรมแทรกนะถ้ามีตัณหากรรมจะแทรกแต่ถ้ามี การดับตัณหาดับสัญญาเวทนามันมีบุญเข้ามาส่งเสริมก็อยู่ได้ไม่อย่างนั้นแล้วอยู่ยากอยู่อึดอัดอยู่รำคาญอยู่ไม่สบาย แต่ถ้าเรามีบุญแล้วอยู่สบายอยู่ไม่อึดอัดไม่รำคาญเพราะจิตเราเป็นใหญ่ไม่อย่างนั้นจิตเราแคบจิตแคบที่กว้างยังไงเราก็อึดอัด ถ้าจิตเรากว้างขวางนะถ้าจิตเราโล่งโปร่งเป็นอบัญญาคือไม่มีประมาณ นะ